สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีมหาเทโล ลาภะลาภาภวันตุเมสาธุสาธุ
ตัว
ไม่ต้องติดพระอะไรก็ได้
เออ
ไม่ต้องตาน
เฮ้ยอย่าลืมกูนะเออกูนะกู
ว่าไป
ลงมาตักการ
เป็นงานประเพณีไหว้พระแขก กลางเดือน 12 ตอนนี้ทางคณะกรรมการวัด ก็จัดเตรียมสถานที่ บรรยากาศการเตรียมงานวันนี้นะครับ ช่วงกลางวัน ทางอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเวทีรำวงย้อนยุค สำหรับคืนนี้ ก็เป็นรำวงชาวบ้าน ฝ่ายแผนกจัดสถานที่ สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สำหรับคืนนี้ ทุกคนนะ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆวัดก็จะ มาช่วยกัน จัดทำสถานที่
ก็ไม่ต้องทำหัวต่อมันก็มีนี่นะ
เพื่อที่จะใช้ในการประกอบพิธีในค่ำคืนนี้ครับจะมีการ เสี่ยงเทียนนะ ทำนายดินฟ้าอากาศ ของแต่ละปีแต่ละปี เป็นความร่วมมือร่วมใจกัน ระหว่าง วัด
ยามจะมีหัวต่ออยู่เรารู้มันจะไม่เจอ
และก็ ชาวบ้าน ชุมชนชาวบ้านใกล้เคียงกับวัดสุวรรณคี เหนื่อยไหม
จะ ได้บุญ
ครับโมทนาสาธุ